เอาละสรุปนะครับ สรุปของคันนี้เลยนะครับ มีแก้ไขอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหลักๆแล้วก็คือเราจะแก้ไข เรื่องของลูกลอยนะครับ ให้มัน อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลงนะครับ โดยการทำตรงนี้นะครับนี่ หนุนนะครับ ผมจะใช้ สังกะสีนะครับ หนุนตรงนี้นะครับ ตรงตัวกดเข็มลูกลอยเนี่ยให้มันหนาขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำมันเนี่ยมันในห้อง นะมันน้อยลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ใช้ลวดในการพันตรงนี้นะครับ พันแกนตรงนี้ไว้ เวลาใส่แล้วก็ เอาลวดลงนะครับ เอาลวดไว้ด้านล่างนะครับ แล้วเราใส่แบบนี้นะครับ ใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ลูกลอยเรา อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลงนะครับ น้ำมันก็จะต่ำลงนะครับเห็นไหมครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำการแก้ไขในเรื่องของน้ำมันล้นคาบูนะครับ ของคันนี้เนี่ยก็คือว่าจอดอยู่เฉยๆเนี่ยน้ำมันไหลลงมาติ๋งๆบริเวณตรงนี้เลยตรง บริเวณสายระบายคาบูนะครับ ตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าเราเพื่อนๆมีปัญหาน้ำมันล้นคาบูเนี่ยเราก็จะต้องมาทำการล้างคาบูก่อนนะครับ ถอดมาล้างคาบูให้เรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะบริเวณที่จะต้องแก้ไขนั้นก็คือ ตรงไส้กรอง ตัวนอกนะครับ ตัวนี้เป็นไส้กรองตัวนอกนะครับ แล้วก็มีไส้กรองตัวในนะครับ ที่อยู่ในคาบูนะครับ ต้องถอดมาล้างทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าบางกรณีก็คือน้ำมันสกปรกมันจะมีพวกเศษนะครับ ไปขวางทาง ของเข็มลูกลอยนะครับทำให้ลูกลอยปิดไม่สนิทน้ำมันมันก็เลยล้นออกมานะครับ อันนี้คือหนึ่งสาเหตุนะครับ ส่วนอีกหนึ่งสาเหตุนั้นก็คือน้ำมันในห้องลูกลอยมันเยอะเกินไปนะครับ มันเยอะเกินไปมันเลยล้นออกมาตรงบริเวณท่อระบายตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการแก้ไขกรณีที่น้ำมันเยอะเกินไปเนี่ยเราก็จะมาทำการดัดลูกลอยให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลงนะครับ แล้วเราก็จะไปเน้นทำความสะอาดตรงบริเวณเข็มลูกลอยนะครับ ให้มันสะอาดนะครับ มันจะได้ปิดได้สนิท ถ้าปิดไม่สนิทน้ำมันจะไหลลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้มันล้นออกมาบริเวณตรงนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเอาออกมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น สำลีที่อยู่ใน cotton bud นะครับนี่ไม่รู้ว่ามันเข้าไปได้ยังไงนะครับ อันนี้มันอยู่ในถังน้ำมันผมได้เอาออกมาแล้วนะครับ ใช้ลวดเกี่ยวออกมานะครับ ใช้ลวดเกี่ยวออกมา ผมก็ว่าอยู่ทำไมน้ำมันมันไหลไม่ค่อยดีนะครับ เนื่องจากว่า cotton bud เนี่ยมันร่วงเข้าไปแล้วสำลีเนี่ยมันเข้าไปในท่อน้ำมันทำให้น้ำมันไหลไม่ค่อยสะดวกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดไส้กรองแบบนี้ข้างในมันจะเป็นตะแกรงพลาสติกนะครับก็สามารถทำความสะอาดเอาเศษฝุ่นนะครับที่อยู่ข้างในออกมาได้นะครับ โดยการเคาะๆแบบนี้นะครับ สามารถทำความสะอาดได้นะครับตัวนี้มันจะเป็นตะแกรงนะครับ แต่ถ้าเรามีของเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีแล้วก็เคาะทำความสะอาดแบบนี้ส่วนในคาบู เนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็มีไส้กรองอยู่ นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไส้กรองมันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับมันเพราะเศษพวกนี้มันจะตกตะกอนอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะตกตะกอนแล้วก็นอนก้นอยู่บริเวณด้านล่างนะครับนี่เศษตรงนี้นะครับ เราก็จะเป่าเอาฝาปิดตัวนี้มาทำความสะอาดนะครับส่วนไส้กรองจริงๆเนี่ย ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ว่ามันจะถอดยากนิดนึงไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ ไม่ต้องถอดก็ได้แต่ว่าเวลาถอดมาแล้วเราต้องเปลี่ยนลูกยางตัวนี้นะครับ ลูกยางมันจะมียางโอริงอยู่ ทำความสะอาดที่ดีแล้วก็เปลี่ยนลูกยางใหม่นะครับ นี่ครับตรงนี้มันจะมี2ส่วนที่มันเป็นกองดักไว้ไม่ให้เข้าไปในเครื่องได้นะครับ ถ้าเศษพวกนี้เข้าไปในเข็มลูกลอยเนี่ยมันจะทำให้ ไปขวางเข็มลูกลอยทำให้เข็มลูกลอยมันปิดน้ำมันไม่สนิท นะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น ลูกลอยนะครับผมจะให้เพื่อนๆดูลูกลอยของคันเมื่อกี้นะครับ หลักๆแล้ววิธีการดูเนี่ยผมจะดูแบบนี้นะครับก็คือว่าผมจะยึดแนวตรงนี้เป็นหลักนะครับยึดขอบนะครับขอบ ตรงนี้เป็นแนวขนานนะครับ ขอบตรงนี้เป็นแนวแล้วก็ให้ลูกลอย ให้ปลายลูกลอยเนี่ยให้ปลายลูกลอยกับ ด้านที่เป็นจุดหมุนเนี่ยให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เสมอกันนะครับแต่อันเนี้ยปลายด้านปลายเนี่ย มันต่ำนะครับมันต่ำกว่าฝั่งนี้นะครับมันต่ำกว่าเยอะ ถ้าดูจากแนวของขอบตรงนี้นะครับมันฝั่งนี้มันจะต่ำกว่านะครับเห็นไหมครับมันจะฝั่งนี้มันจะต่ำกว่าฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาที่ใช้งานจริงๆเนี่ยน้ำมันในห้องคาบูเนี่ยมันจะเยอะนะครับมันก็เลยทำให้ล้นออกมานะครับ ทีนี้ วิธีการแก้ไขก็คือเราจะต้องแก้ไขให้ลูกลอยตัวเนี้ยไอ้ด้านปลายตัวเนี้ยให้มันสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นนิดนึง สูงขึ้นนิดนึงนะครับให้มันสูงกว่าฝั่งนี้นะครับสูงขึ้นนิดนึงไม่ต้องเยอะมากนะครับ เนี่ยประมาณนี้ นะครับ เราแก้ไขยังไงนะครับเราก็แก้โดยการเสริมนะครับเสริม ไอตัวที่กดเข็มลูกลอยเนี่ยให้มันหนาขึ้นนะครับ เสริมให้มันหนาขึ้นมันก็จะทำให้ลูกลอยเรากระดกขึ้นมานิดนึงนะครับให้มันหนากว่าให้มันสูงกว่าบริเวณ ฝั่งนี้นะครับแค่นั้นก็ สามารถทำให้เข็มลูกลอยเราปิดน้ำมันได้แล้วนะครับแล้วมันก็จะเป็นการลดระดับน้ำมันในห้องคาบูได้นะครับ แบบนี้น้ำมันเยอะเกินไปมันเลยทำให้ล้นคาบูออกมา เอาละเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้กันนะครับ สำหรับการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ให้เราแก้ไขอยู่2อย่างนั้นก็คือ แก้ไขบริเวณรูเข็มลูกลอยนะครับ ให้มันสะอาดนะครับ เราใช้ตะเกียบนะครับ นี่ตะเกียบในการปั่นนะครับ ปั่นรูมันนะครับ ปั่นรู ใช้ตะเกียบเหลาให้มันลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราก็ปั่นลงไป เอาพวกเศษคราบสกปรกออกไปนะครับ เนี่ย เอาคราบสกปรกออกไป ใช้น้ำมันเบนซินหยอดนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมีพวกคราบตะกัน นะครับคราบตะกัน ที่มันเกาะอยู่บริเวณ รูนะครับ มันก็เลยทำให้ปิดน้ำมันไม่สนิทนะครับ ได้แบบนี้แล้วเราก็พอนะครับ ไม่ต้องปั่นเยอะนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ก็คือปั่นเปล่าๆนะครับ ใส่น้ำมันเบนซินแล้วก็ปั่นนะครับ ไม่ได้ใส่กากเพชรนะครับ เพราะว่า รูมันบอบบางนะครับ ผมไม่ได้ใส่กากเพชร ใส่แค่ น้ำมันเบนซินหยอดเข้าไปแล้วเราก็ปั่นนะครับ แล้วก็เป่าให้สะอาดแค่นั้นพอ แค่นี้มันก็จะสะอาดแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะมันแวบแล้วนะครับ แบบนี้ ส่วนเข็มลูกลอยเนี่ยตรงปลายมันเนี่ยมันจะสึกนิดนึงนะครับ เนี่ยมันจะสึกนิดนึง มันจะไม่ค่อยแหลมนะถ้าเกิดว่าเรามีงบนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้สึกหรอมากเราก็ใช้อันเก่าก็ได้ คราวนี้ผมก็จะใช้ตัวเก่านี่แหละ แต่ว่าผมจะแก้ไขโดยการเดี๋ยวผมจะเสริม นะครับ เสริมลวดเข้าไปตรงนี้นิดนึง แล้วเราก็แก้ไข ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเสริม ชุดตรงนี้นะครับ ให้มันหนาขึ้นนะครับ ตรงนี้ให้มันหนาขึ้นตัวกด ลูกลอยเนี่ยให้มันหนาขึ้น มันจะทำให้ ปรับระดับน้ำมันในห้องลูกลอยน้อยลงนะครับ เราจะปรับลูกลอยตรงนี้นะครับ ให้มัน ผมจะใช้ อันนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นแผ่นสังกะสีนะครับ สังกะสีมุงหลังคาเรานี่แหละนะครับ ก็ตัดเอาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ชิ้นเล็กๆมาลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหุ้มตรงนี้นะครับ นี่หุ้มตรงนี้เสริมเข้าไป มันจะทำให้ลูกลอยเรา อยู่ในระดับที่ต่ำลงนิดนึงนะครับ เนี่ยใช้สังกะสี แผ่นสังกะสีที่เราไม่ใช้แล้ว หรือว่าสังกะสีบ้านเราก็ได้นะครับ ตัดออกมาเลย เดี๋ยวเราก็จะเอามาหุ้ม นะครับเอามาหุ้มแบบนี้นะครับ เราก็ต้องดัดนิดนึงนะครับ ดัดนิดนึง ใช้ไขควงน้อยๆในการดัด นี่ครับ ดันให้มัน เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลย ดันได้ลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะไปหุ้มนะครับ ฝั่งนี้เราจะบีบให้มันเล็กนิดนึงฝั่งนี้เราก็จะ ปล่อยไว้นะครับเพราะว่าเราต้องเสียบด้านนี้ ส่วนที่เหลือเราก็จะตัดออกนะครับใช้กรรไกรตัดทิ้งเลย นี่ครับ มันจะมีสองฝั่งนะครับฝั่งเนี้ย มันจะเป็นแผ่นเดียวนะครับส่วนฝั่งเนี้ยมันจะเป็นสองแผ่น สองแผ่นที่มันประกบเข้าหากันเนี่ยเราก็เลือกเอานะครับส่วนใหญ่แล้วผมจะเอาด้านบางนะครับก็คือด้านแผ่นเดียวนะครับ ด้านแผ่นเดียวก็พอแล้วนะครับ เอาด้านแผ่นเดียวเนี่ย มาใช้งาน แต่ถ้าเราอยากให้ มันกดดีขึ้นนะครับเราก็ใส่อีกด้านหนึ่งก็ได้ด้านที่เป็นสองแผ่น เนี่ยแค่นี้นะมันก็จะเสริมให้ ลูกลอยเราสูงขึ้นนะครับ คร่าวๆแบบนี้นะครับนี่คร่าวๆแบบนี้อันนี้คือ ขั้นที่หนึ่งนะครับยังไม่เสร็จนะครับมีขั้นตอนหนึ่ง อันนี้คือเราได้ระดับแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยว ตรงนี้เราก็แก้ไขด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้เราจะแก้ไปทีเดียวพร้อมกันเลย แต่ว่าหลักๆแล้วเราแก้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ แต่ของคันนี้รู้สึกว่าลูกลอยมันต่ำเยอะเกินนะครับเราก็จะแก้ตัวนี้อีกเหมือนกันนะครับ ใช้ลวดนะครับใช้ลวดเบอร์เล็กนะครับลวดเบอร์เล็ก ใช้ลวดเบอร์เล็กในการพัน เข็มลูกลอยนะครับ พันเข็มลูกลอยไว้ นี่ผมจะตัดลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ลักษณะแบบนี้เลยแล้วเราก็เอามาสวมตรงนี้นะครับเพราะว่าไอ้แกประหว่างช่องว่างตรงนี้มันเยอะเกินนะครับเนี่ยมันเยอะเกิน ผมจะเอาลวดตัวนี้มาเสริมนะครับมาเสริมให้ช่องว่างตัวนี้มันแคบลงนะครับ แค่นั้นเองนะครับมันจะช่วยให้ เข็มลูกลอยเรา ปิดสนิทดีขึ้นนะครับเพื่อนๆลองไปทำตามแน่นอนใช้ได้แน่นอน นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดทิ้งนะครับ ตัดส่วนที่เกินทิ้งนะครับเรากล่าวว่าให้มันหุ้มได้พอดี เรากล่าวว่าให้มันหุ้มแกนตัวนี้ได้พอดีนะครับอย่าให้มัน เยอะเยอะอย่าให้มันแบบว่า ปลายมันโผล่นะครับถ้าปลายมันโผล่มามันจะไป ชนกับรูเข็ม ลูกลอยนะครับ เดี๋ยวผมจะบีบปลายมันให้พอดี เข้าไปให้มันแนบสนิทกับตัวแกนมันนะครับ นี่ผมจะพันแบบนี้เลย พันไว้เพื่อจะลดระยะแก็บตรงนี้นะครับนี่ระยะแก็บตรงนี้ เวลาที่เราประกอบ ลูกลอยเข้าไปเนี่ย มันจะได้มีระยะในการฟรีน้อยลง ระยะฟรีมันจะน้อยลงนะครับนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แล้วก็สวมแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะลองเทสก่อนเห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ถ้าเราดูเนี่ย ฝั่งนี้กับฝั่งเนี้ย มันต้องสูงกว่า ฝั่งเนี้ยมันต้องสูงกว่าตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้มันยังดูต่ำอยู่เดี๋ยวผมจะ กลับด้านตัวนี้นะครับกลับ เอาเป็น ด้านที่เป็น2ชั้นเนี่ยใช้ด้านที่เป็น2ชั้น รู้สึกว่ามันยังต่ำอยู่ ระดับยังไม่ได้นะครับผมจะกลับด้านเอาฝั่งนี้แล้วกัน เนี่ยมันจะมี2ฝั่งนะครับฝั่งที่เป็นชั้นเดียวกับ2ชั้นผมจะเอาด้าน2ชั้นแล้วกัน แต่ปกติเนี่ยผมใช้แค่ชั้นเดียวนี้ก็พอแล้วนะครับ แต่ของคันเครื่องนี้ก็คือว่า ไอ้ลูกลอยมันเนี่ยมันสึกเยอะนะครับมันสึกเยอะตรง ที่เป็นลูกยางเนี่ยมันสึกเยอะเกินนะครับมันก็เลยทำให้ ระดับของลูกลอยเนี่ยมันเพี้ยนไปนะครับ ตอนนี้ผมกลับด้านละเดี๋ยวผมจะเอาด้านที่เป็น2ชั้นใส่เข้าไป ถ้าเราอยากให้มันแน่นเนี่ยเราต้องบีบให้มัน บีบตรงนี้ก่อนนะครับบีบให้มันแน่นก่อนแล้วเราก็สวมเข้าไปนะ ถ้าเนี่ยแบบนี้ก็อยู่แล้วนะครับไม่ต้องทากาวนะครับอยู่แล้ว เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาลองอีกทีหนึ่งส่วน ลวดเนี่ยลวดที่เรา เสริมเข้าไปเนี่ยเราเอาไว้ด้านล่างนะครับเราไว้ด้านล่างแล้วก็เอาตัวเนี้ย เกี่ยวไว้ด้านบนนะครับ เกี่ยวไว้ด้านบน เดี๋ยวเรามาลองอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือเปลี่ยนเข็มลูกลอยก็ได้อยู่นะครับเห็นไหมครับ พอเราใส่กลับด้านนะครับใส่กลับด้านเป็น2ชั้นเนี่ยฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มันก็จะสูงขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับตัวนี้แล้วนะครับฝั่งนี้นะครับกับดับฝั่งนี้มันเท่ากันแล้วนะครับเห็นไหมครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการเสริมแบบง่ายๆนะครับก็ไม่ต้องไปดัดมันนะครับไม่ได้ดัดไม่ได้ทำอะไรนะครับถ้าเราดัดบางทีมันหักได้นะครับ อันนี้มันเป็นพลาสติกนะครับมันก็จะใช้วิธีการเสริมเอานะครับแค่นี้มันก็ไม่หลุดนะครับไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ เนี่ยแค่นี้ก็โอเคเดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าอย่าให้มันสูงเกินถ้ามันสูงเกินน้ำมันมันจะน้อยเกินไป ถ้าน้อยเกินไปเนี่ยเวลาที่น้ำมันไม่พอเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของสตาร์ท ยากแล้วก็เร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับถ้าน้ำมันมันในห้องมันน้อยเกินนะครับ ทีนี้ การล้างคาบูแต่ละครั้งเนี่ยประเด็นสำคัญคือเราต้องเปลี่ยนลูกยางตัวนี้ด้วยนะครับมันจะมีลูกยาง นะครับยางโอลิงนะครับตัวนี้1ชิ้นนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนแล้วก็ อันนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ2อันแล้วนะครับแล้วก็อันนี้อันนึงนะครับเป็น3อันนะครับ ต้องเปลี่ยนลูกยางทั้งหมด3ชิ้นนะครับเนี่ยใน1ชุดมันจะมีทั้งหมด3ชิ้นนะครับต้องเปลี่ยนเป็นของใหม่หมดนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งน้ำมันรั่วซึมนะครับต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ3ชิ้นนะครับ3ชิ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะล้างคาบูเราต้องซื้อมานะครับซื้อมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทุกครั้งเลย เพราะว่ายางพวกนี้เวลาถอดออกมาเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับเสื่อมสภาพแล้วนะครับทิ้งได้เลยนะครับ เอาละสรุปนะครับ สรุปของคันนี้เลยนะครับมีแก้ไขอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหลักๆแล้วก็คือเราจะแก้ไข เรื่องของลูกลอยนะครับให้มัน อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลงนะครับโดยการทำตัวนี้นะครับนี่ หนุนนะครับผมจะใช้ สังกะสีนะครับหนุนตรงนี้นะครับตรงตัวกดเข็มลูกลอยเนี่ยให้ มันหนาขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันเนี่ยมันในห้อง นะมันน้อยลงนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับใช้ลวดในการพันตรงนี้นะครับพันแกนตรงนี้ไว้เวลาใส่แล้วก็ เอาลวดลงนะครับเอาลวดไว้ด้านล่างนะครับแล้วเราใส่แบบนี้นะครับ ใส่ลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ลูกลอยเรา อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลงนะครับน้ำมันก็จะต่ำลงนะครับเห็นไหมครับ ต่อไปก็มีเรื่องของตัวนี้นะครับ ไส้กรองนะครับไส้กรองน้ำมันนะครับเราต้องล้างทำความสะอาดนะครับอย่าให้มีเศษเข้าไปนะครับ ลงเหลือเข้าไปติดตรงนี้นะครับถ้าติดอยู่ในเข็มลูกลอยมันจะทำให้เข็มลูกลอยเราค้างหรือว่าปิดน้ำมันไม่อยู่นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือไส้กรองตรงนี้นะครับเราต้อง เป่าทำความสะอาดนะครับเอาตัวนี้มันจะแน่นอยู่นะครับไม่ต้องถอดออกมาก็ได้แค่เป่าทำความสะอาดแค่นั้นพอนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกยางนะครับหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ วิธีการแก้ไขน้ำมันรั่วนะครับประมาณนี้ เนี่ยหลังจากที่เราแก้ไขแล้วนะครับเราไอ้ตรง ลูกลอยตัวนี้มันก็จะ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ มันต้องให้เสมอกับฝั่งนี้นะครับหรือว่าจะให้มันสูงกว่านิดนึงได้นะครับ สูงกว่านิดเดียวได้นะครับแต่ว่าอย่าให้มันต่ำกว่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้อย่าให้ต่ำกว่าฝั่งนี้นะครับถ้าต่ำกว่าเนี่ยน้ำมันมันจะปิดไม่สนิทแน่นอนนะครับอันนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับมันจะสูงกว่าฝั่งนี้นิดเดียวนะครับนิดเดียว นี่ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราแก้ไขแล้วนะครับผมทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีน้ำมันไหลนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับว่าน้ำมันนะครับล้นคาบูนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการแก้ไข เหมือนผมนะครับรับรองว่าใช้ได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันยังไหลอยู่นะครับให้เพื่อนๆเปลี่ยนเข็มลูกลอยใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้สวัสดีครับ